ชีวิตของคนก็เหมือนกันกับต้นไม้ ถ้าขาดน้ำก็เหี่ยวเฉา ผู้ที่ขาดบุญก็เหมือนกัน จิตใจจะเหี่ยวห่อ จิตใจจะไม่สบาย เห็นอะไรก็เป็นทุกข์ ได้ยินอะไรก็เป็นทุกข์ ได้กลิ่นอะไรก็เป็นทุกข์ ได้รสอะไรก็เป็นทุกข์ สัมผัสอะไรก็เป็นทุกข์ แม้แต่ความคิดที่มันนึกคิดขึ้นมา ก็เป็นทุกข์ ถ้าขาดบุญ เป็นแนวนี้เบิด เพราะฉะนั้นบุญนั้นจึงเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของสัตว์ทั้งโลก ผู้ที่จะไปพรหมโลกเวียนว่ายแต่เกิดในสุคติภพ เรียกว่าอุปริมสงสาร สงสารคือการท่องเที่ยวไปที่เบื้องสูง ภพภูมิที่สูง คือพรหมโลกก็ต้องอาศัยบุญ จึงเป็นเหตุให้เกิดสมาธิเกิดฌาน ผู้ที่จะไปท่องเที่ยวในฉกามาวจรสวรรค์ คือสวรรค์หกชั้น ก็เพราะอาศัยบุญ แม้ผู้ที่มาสู่โลกมนุษย์ของเรา มาสู่โลกมนุษย์ของเรา ก็อาศัยบุญ ทีนี้เราจะแยกออกสักนิด บุญมาก บุญน้อย